สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และบริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชน ธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความยั่งยืน ร่วมกันจัดการแข่งขัน SCG Bangkok Business Challenge at Sasin สองพันยี่สิบสาม Global Competition การแข่งขันแผนธุรกิจสตาร์ทอัพระดับโลกภาคภาษาอังกฤษสำหรับนิสิตนักศึกษา ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องยาวนานที่สุดในเอเชียโดยสำหรับปีนี้มีทีมจากทั่วโลกสมัครเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ทีมจาก สี่สิบสอง สถาบันอุดมศึกษาใน สิบหก ประเทศ ครอบคลุม ห้า ทวีป และมีทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศทั้งสิ้น สิบเก้า ทีม พร้อมด้วยทีมชนะเลิศจากการแข่งขันรอบประเทศไทยอีกหนึ่งทีม รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ ทีม ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันบัณฑิตศศินทร์ค่ะโดยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage SCG Bangkok Business Challenge at Sasin ค่ะ
So I think the big change we've seen is a sense of urgency. I think there's an urgency in the need for entrepreneurship, the need for startups, and above all, the need for sustainability. And I think we see that reflected right through the competition. Try hard. Don't be upset if you don't win the first time. You might win the second time or the third time. Try, try again.
เอส ซี จี Chemical นะครับเราก็เป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญทางด้านนวัตกรรมนะครับ แล้วก็โครงการที่ศศินทร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีนะฮะสนับสนุนสตาร์ทอัพแล้วก็ทาง เอส ซี จี เราเนี่ยก็สนับสนุนต่อเนื่องมาเป็นปีที่ แปด นะฮะก็คาดหวังอยากจะให้สตาร์ทอัพไทยเนี่ยได้สามารถ scale up ต่อไปได้ในระดับ global นะครับครับผมที่จะฝากไว้ให้กับผู้ที่เข้าประกวดนะครับ ทั้ง ยี่สิบ ทีมในรอบ Global Competition นะครับ ก็จริงๆอยากให้คิดให้สเกลใหญ่ขึ้นเป็นสเกลระดับโลกนะครับ แล้วก็ก้าวข้าม mindset ที่เป็นระดับ local หรือระดับประเทศไป ก็คาดหวังว่าผู้กรรมการผู้ตัดสินก็จะได้ช่วยใส่ input เข้าไปให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็ได้เอาประสบการณ์เหล่านี้ไปพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็หวังว่าสตาร์ทอัพไทยก็จะได้เติบโตไปในระดับโลกนะครับ
ก็จริงๆวัตถุประสงค์ที่เราสนับสนุนโครงการนี้มันมีสองเรื่อง อันที่หนึ่งคือสถาบันศศินทร์เนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง แล้วก็สร้างสิ่งที่มีประโยชน์ต่อวงการการศึกษานะครับ แล้วก็โครงการที่ประกวดในครั้งนี้เนี่ยเน้นเรื่อง sustainability ซึ่งก็ตรงโจทย์กับธนาคารกสิกรไทยที่ให้ความสำคัญเรื่องของการสร้างสตาร์ทอัพที่มุ่งเน้นในการพัฒนาเรื่องของ sustainability ซึ่งเราก็เชื่อว่าถ้าการศึกษามีการพัฒนาไประดับนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมประเทศต่อไปครับ
ค่ะ ก็อยากให้เชิญชวนนะคะ ให้คนมาช่วยเชียร์ทีมไทย
ก็ ก็ ขอเชิญชวนนะครับคนที่สนใจบุคคลที่สนใจเนี่ยเข้าร่วมในโครงการนี้เพราะว่านับได้ว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์แล้วก็มีส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญให้กับประเทศในอนาคตอย่างยั่งยืนครับ
ช่วยส่งกำลังใจให้กับทีมไทยหน่อยค่ะ
อ๋อทีมไทยก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจเห็นน้องๆก็คือเก่งแล้วก็คนไทยเราเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เป็นประการสำคัญคือเรามีมีความที่ละเอียดรอบคอบแล้วก็มีความที่เข้าใจในโจทย์ธุรกิจไปในทิศทางเดียวกันก็เชื่อว่าทีมไทยก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้สร้างประเทศให้กับที่มีชื่อเสียงได้ครับ
You can see the competition here at Sasin. I think it's going to be on the eighth floor. Is it going to be on the eighth floor? <laughs> Ninth floor. It's going to be on the ninth floor. Um, so please come, and I think you'll learn a lot and you'll get a lot of good ideas, and you'll see some excellent students pitching their ideas.